ปิดด่านใช่ไหม คาสิโนของประเทศเขมรก็ปิดเหมือนกันไปสามที่ ตอนนี้ไอ้วุ้นเส้นดิ้นพล่านๆ อยากจะให้ไทยเปิดด่านนะ
ป้า ล่าสุดนี่คือเสด็จพ่อผมเนี่ย เขาก็ออกมาพูดแล้วนะว่า ไอ้เรื่องด่านนะ คือเอายาวๆไปเลยครับ ยาวๆได้เลยนะ เพราะฉะนั้นคือเลิกเข้าใจผิดกันสักทีนะว่า ฝั่งผมเนี่ยจะไปขอร้องให้เปิดด่านนู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวก็ไปหาว่าเสด็จพ่อผมนี่คือดินพลงดินพล่านอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีหรอกครับ ล่าสุดนะเขาก็ออกมาแบบยืนยันใช่ไหม นั่งยัน ยืนยัน นอนยันแล้วนะ ว่าไม่เป็นไรเนาะ ฝั่งที่อยากเปิดจริงๆก็คือ อันเนี้ย เดี๋ยวป้าก็ต้องไปเช็คฝั่งโน้นนะ ฝั่งผมเนี่ยเหมือนที่ผมเคยบอกแหละ แต่ว่าไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิดนะ ถ้าอยากจะเปิดก็เปิดเลยนะ เปิดก่อน 5 ชั่วโมงอะ เดี๋ยวเขาก็เปิดตามอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าแบบไปบอกว่าฝั่งบ้านผมเนี้ยไปขอร้องให้เปิดนะ ไม่มีนะ คือไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือที่ผ่านมาก็คือแต่ละคนนี่คือแบบเอาเสด็จพ่อผมเนี่ยไปพูดนะว่า เดี๋ยวเสด็จพ่อผมเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นะ เดี๋ยวคาสิโนจะปิด โน่นนี่นั่น เดี๋ยวจะไม่มีเงิน เดี๋ยวจะไม่มีเงินจ่ายอะไร BHQ อะไรโน่นนี่นั่น คือโอ้โห สารพัดนะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรเนี่ย คือคนประเทศป้าเนี่ย รวมทั้งป้าด้วยนะ ก็ชอบแบบไปจินตนาการกัน ไปละเมอกันว่ามันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบนี้ นู่นนี่นั่นนะ แต่จริงๆแล้วคนที่คนประเทศป้าเนี่ยเอาไปพูดเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ไม่รู้จะให้พูดยังไงนะ ทุกครั้งก็คือแบบไม่มีหลักฐาน สิ่งที่เขาไม่ได้พูดนะ พวกคุณก็เอาไปขยายกันนะ ไปบอกว่าแต่เขาจะพูดแบบเขาจะขู่อย่างนั้น ขู่อย่างนี้นะ แต่ละวันคือแบบไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างนะ ไม่รู้ว่าแบบมีคนเนี่ยเอาอะไรไปปั้นบ้าง มันเยอะแยะมากมายนะ อันนี้แค่ตัวผมเองนะ ผมเองนี่ยังโดนเลยนะ ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรบ้างนะ ไอ้คนเนี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันก็เอารูปไป มันก็ไปเขียนแคปชั่น แล้วก็เอาไปโพสต์ แล้วก็ไอ้พวกที่แบบมันไม่ค่อยฉลาดอะ มันก็พากันเชื่ออะไรประมาณเนี้ยนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ เขาบอกว่า 500 ปียังได้เลย